นี่คือ เรียกว่าพ่นห้ามใช้นะครับ พ่นห้ามใช้ที่ช่างชิดบอกว่า พ่นห้ามใช้แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ควันหายได้แต่ว่าไอ้นี่มันหายไม่ได้
เอาเลยครับ ลองมาลองวิ่งดูนะครับ ว่าผลการทดสอบจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราวิ่งประมาณได้กี่กิโลแล้วครับช่างครับ
5-6 กิโลแล้ว
ประมาณ5 กิโลนะครับ
ทดลองอยู่ประมาณ8 กิโลไปกลับ
ผมว่าประมาณ8 กิโลหรือ10 กิโลได้8 กิโลได้ เดี๋ยวว่าใหม่นะครับ
เสร็จแล้ว
เห็นพกแรงแล้วใช่ไหม เรียบร้อยโอเค อันนี้ติดอีกคันนะครับ
วันนั้นไปไหนก็ปล่อยเลยทิพหายเอ้ย190 195เนาะ
185 185
185
อ๋อตัวนี้ 185
ตอนนี้โม 7D ถ้า 7D มัน195
7D นี่ 7D 195
เหลืออันนี้ 7D
นี่ 7C 185
185
185โอเค
เราเคยมีตัวเหมือนกันเคยใช้อยู่ รู้เป็นอะไร เคยใช้
ดับนี่ปิดสวิตช์กุญแจหน่อย ปิดสวิตช์กุญแจ
โหปอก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 เลย
ใช่เครื่องมันไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรให้เขาไปดูก่อนเพราะว่ามันมี
รุ่นนี้เคย
เครื่องเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเปลี่ยนยางซีลวาล์วเปลี่ยนแหวน ยกกราฟขึ้นก็ต้องเปลี่ยนกราฟโอเวอร์ฮอลครึ่งท่อนเขาเรียกว่าอะไรเพราะมันกำลังอัดลมแทงเยอะไง แต่ช่างก็ทำให้ ควันหายได้แต่ว่าไอ้นี่มันหายไม่ได้
คืออาจจะต้องทำเครื่องครับ <laughs> ว่ามัน แย่เลยครับ นี่คือ เรียกว่าพ่นห้ามใช้นะครับ พ่นห้ามใช้ที่ช่างชิดบอกว่า พ่นห้ามใช้แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือท่อไอดีตัวนี้จะไม่มีโมนะครับ185แรง อันนี้ก็ถึงขั้นตอน กำลัง ช่างนนท์กำลัง ใส่แป้นนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียเวลานิดหน่อย ประมาณ3 ชั่วโมงครับ <laughs> เสียเวลา พอรถอยู่อีกที่ ลักษณะท่อจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวช่างนนท์ก็จะประกอบ แล้วก็ใส่ถังเจาะรู ก๊าซ คันนี้ก็จะเป็นคันที่5นะครับ ของอู่นี้ครับ เป็นรถ10 ล้อ185แรง ช่างชิดก็จะอยู่ ซอยกิ่งแก้ว37นะครับ อยู่ตรงโค้งนะครับ ตรงโค้งพอดี ไอ้เครื่องหมายที่ให้จอดห้ามจอดเนี่ยอันนี้โดนค่าปรับยังไงครับ
ใช่5,000
อย่างนี้โดน5,000นะ อ๋อ อย่างนี้โดน5,000 บาทนะครับ เนี่ยเครื่องหมาย จะโดนพ่นเนี่ยครับพ่นห้ามใช้ ต้องไปแก้ไขเรียบร้อยก่อน
ล่างตรงนี้มันล่างผมเบรกใหญ่
ก็เลยต้องมาแก้ไข
เบรกกันประกอบเบิร์ดแล้ววะเนาะไอ้เกียร์
โอ้
ช่างหัดไปดูยัง
เสียงเครื่องเอกมากนะครับ อันนี้
ร้อนยัง
รถเดิมๆครับ <laughs> ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวดูด้วยลมรั่ว ใช่ลมรั่วอีก เยอะเหรอ ถ้าเยอะเราต้องลดลงเลยลดระดับลง
กดลงหัวลงได้เลยนะนี่
ถ้างั้นเราต้องลดระดับลง
ไม่ก็กดตัวนี้ลงได้อีกนิ้วหนึ่ง
ใช่กดลงได้
กดลงได้อีกนิ้วหนึ่ง
ถ้าคิดว่าเยอะ ถ้าแกคิดว่าเยอะลดระดับน้ำลงได้ มันร้อนช้าใช่ไหม
อ๋อมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วต้องลองขับดูครับพี่อย่าไม่ผมไม่อยากให้เร่งอยากให้ขับมากกว่า เอาให้แวคคัมมันทำงานและเครื่องเดินอะไรเงี้ย
เดี๋ยวลองก่อน
นะ
ลองก่อน มันคล่องเลยร้อนเลยได้เลย
มันเพิ่งติดเองเครื่อง
แหมมันเบา แกบอกเสร็จแล้วตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังทดลองบอก
ลองมาลองวิ่งดูนะครับ ว่าผลการทดสอบจะเป็นยังไงบ้าง
ของเก่าที่ควันม้วนเลย
ตอนนี้เราวิ่งประมาณได้กี่กิโลแล้วครับช่างครับ
5-6 กิโลแล้ว
ประมาณ5 กิโลนะครับ
กำลังเดินกลับ ทดลองอยู่ประมาณ8 กิโลไปกลับ
ผมก็ว่าประมาณ8 กิโลหรือ10 กิโลได้8 กิโลได้ ผมว่ารถมันลอยแล้วครับเนี่ยมันวิ่งดีแล้วครับ
ของเก่านี่เหยียบควันม้วนเลยขากลับมาเนี่ยควันม้วนเลย
อันนี้ตั้งแต่เริ่มใส่ระบบนะครับ อันนี้เบรกต้องดีๆนะครับ <laughs> เพราะมันจะไหลครับ แต่เสียงเครื่องเคกเมื่อเช้ามันหายไปเลยเนี่ย งงครับ แต่ช่างคิดบอกว่าน้ำมันเครื่องไม่เลี้ยงแล้วมันก็อาจจะเสียงเบาลง แต่ตอนนี้เราต้องดูที่ควันแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งนะครับ รถ ท่อประหยัดน้ำมันกับรถ180แรงนะครับ เป็นรถ10ล้อนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปทดสอบวิ่งประมาณ1รอบก็ประมาณ8โลถึง10กิโลครับ ก็ผลปรากฏว่า เราเน้นเรื่องควันดำนะคันนี้ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วก็ ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
เสร็จแล้ว
เห็นแรงแล้วใช่ไหม เรียบร้อยโอเค <laughs> หายไปแล้ว จบไหมครับ <laughs> เดี๋ยวช่างถามช่างก่อนอย่างเงี้ย ถือว่ามันดีขึ้นเก่าๆกี่เปอร์เซ็นต์ถามก่อน
โอ้โหของเก่านี่ดำม้วนเลย
ถามก่อนประมาณถ้าเทียบเดี๋ยวเอาอีกหน่อยก็ได้
ตอนขับมาเนี่ยเร่งแบบเนี้ยม้วนเลย ตอนนั้นเสร็จแล้ว
พอแล้วพอก่อน เดี๋ยวอันนี้ถามก่อนว่าประเมินจากช่างเองเนี่ย
เรา
จากที่ก่อนติดแล้วแค่วิ่งเดี๋ยวนะเราบอกว่า run-in แค่นะ มันยังไม่ได้ run-in
ยังไม่ได้เร่งแปด
ที่สมบูรณ์แบบแค่8โล ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ไปกลับ4 ไป 4 กลับ4
ถูกไหม
ครึ่งชั่วโมงได้เพราะรถติด
คิดว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
จะ50%นะ น่าจะ50เพราะว่าของเก่ามันดำมากกว่านี้
จริงๆมันเกินนะครับแต่ตั้ง แต่เพราะว่ามันเยอะกว่านี้ครับ เพราะเร่งยังไงก็ผ่านครับอย่างเงี้ยยิ่งเร่งยิ่งผ่านครับ
เร่ง ยิง
ยิ่งเร่งยิ่งควันหายครับมันจะเป็นแค่ลูกก้อนแรกครับ ผมถามก่อนช่างกังวลตั้งแต่แรกเนี่ยไอ้ควันขาวเนี่ยมันชำรุดอะไรครับถามก่อนครับ
ยางตีนวาล์วน้ำมันเครื่องลงหัวลูกสูบ
ซึ่งการแก้เดี๋ยวคุยก่อนเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เพราะมัน ต้องแก้ด้วยวิธีไหนไอเรื่องเนี้ย
ต้องเปลี่ยนยางซีลวาล์ว
ซึ่ง
ยางซีลวาล์วมันหมดอายุ มันร้อน
และซึ่งช่างไม่คิดในใจว่ามันไม่น่าจะแก้เรื่องควันขาวได้ครับเพราะเร่งมันน่าจะมีควันขาว
อืม ใช่ทีแรกกลั วจะแก้ควันดำได้อย่างเดียวควันขาวแก้ไม่ได้
แล้วผมบอกว่าได้ถูกต้องไหม
ตอนนี้ควันขาวก็หาย
แต่มันจะเป็นอยู่ครับไม่ใช่ไม่เป็นมันจะเป็นตอนช่วงจังหวะโชคครั้งแรก
เออ
ยิ่งเร่งก็หายไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอ
ซึ่งมันยังไม่ได้รันอินสมบูรณ์แบบ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะติดไว้นานๆก่อน
แสดงว่า
ติดไว้หลายชั่วโมง
พอมันหายอย่างเงี้ยก็หมายความไงเดี๋ยวเพิ่งเร่งครับถ้ามันหายอย่างเงี้ยเร่งแล้วหายไปอย่างเงี้ยปกติถ้าควันขาวมันควรจะขาวอยู่ไหมถามก่อน
เราต้องจอดนานๆถึงจะขาว คือว่าจอดนานๆติดเครื่องนานๆแล้วไอ้น้ำมันเครื่องมันจะค่อยๆซึมลงหลอดวาล์ว
อ๋อ
แล้วก็จะไปอยู่ค้างอยู่ที่หัวลูกสูบ
อ๋อ
พอหัวลูกสูบพอผสมกับโซล่า
แล้วถ้าเร่งอ่ะแล้วถ้าเร่งแรงๆอ่ะ
ถ้าเร่งแรงๆมันก็ออกควันขาว
ยังไงก็มีถูกต้องไหม ซึ่งช่างบอกว่ากังวลว่าถ้าติดไปแล้วกลัวจะแก้ไม่ได้
อ่าใช่กลัวจะแก้ไม่ได้
ถูกต้องไหมอันนี้แล้วผมบอกว่า
แต่ตอนนี้มันหายไปเลย
ถ้าระบบผมทำงานสมบูรณ์มันควรจะหาย แล้วมันหายไหมอ่ะถามในมุมมองของช่างก่อน
เอ อ ขอลองอีกที
ไม่เร่งไงเราพูดถึงเร่งนะไม่พูดถึงไม่พูดเราพูดถึงเร่งนะครับ
อ่า ถ้าเร่ง ถ้าเร่งแล้วหายเลย ถ้าเร่งแล้ว
เห็นกับตาแล้วนะครับเพราะมันเห็นกับตาอยู่ครับว่ามันหายครับ
หายเลย แต่นี่เดี๋ยวจะลองเร่งที
มันจะออกมาตอนแรกครับเนี่ยมันจะออกมาแล้วเร่งไปเรื่อยๆจะหายไปเลยครับเดี๋ยวครับ ซึ่งถ้า ฟังก่อนครับซึ่งถ้าเป็นของความรู้สึกเดิมเนี่ย
ของเดิมนี่ ไม่ใช่ความรู้
มันควรจะควันขาวมันควรจะมาเรื่อยๆ
อืม
ถูกต้องไหมยิ่งเร่งยิ่งควันขาวมาเรื่อยๆ
ยิ่งควันขาวขาวจนกว่าจะมันจะหมดน้ำมันในหัวลูกสูบอะ
แต่นี่มันหมดเลยนะ หมดแค่โชคแรกเองนะครับดูใหม่ครับ
อืม
เนี่ยโอเคก็คือมันหมดในโชคแรกเลย
ส่งไว้แล้วเดี๋ยวไม่ได้ส่งเพราะเดี๋ยวเย็นมา
คันนี้ถูกตำรวจนะครับ พ่นเนี่ยครับเรียกว่าพ่นห้ามใช้ครับ ต้องโดนปรับ 5,000 บาทแล้วก็ไปแก้ไขเรื่องตรวจสภาพให้ควันหาย ไม่งั้นไม่สามารถว่าวิ่งบนถนนได้ ถ้าวิ่งบนถนนก็จะโดนจับนะครับอีกครับ อันนี้ก็มีการติดตั้งไปแล้วนะครับนี่คือควันไม่มีแล้วนะครับรอบเดินเบาไม่มีเลยครับ แล้วอันนี้คือ ถังน้ำนะครับ ที่เราติดตั้งไว้ ประมาณนี้ครับท่อประหยัด อยู่ด้านในนะครับ
โอ้ยอันแรกกับอันหลังให้ผมทีว่าทำเสร็จแล้ว
ได้เดี๋ยว